ใกล้ตรุษจีนตลาดคึกคักขายสินค้าของไหว้ก่อนถึงเทศกาล บรรยากาศการจำหน่ายสินค้าก่อนถึงเทศกาลตรุษจีน พบว่าเป็นไปอย่างคึกคัก โดยที่ตลาดสดเทศบาลนครเชียงราย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พบว่าร้านค้าต่างๆที่จำหน่ายสินค้าที่ใช้ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ได้นำสินค้าออกมาวางจำหน่าย ซึ่งพบว่าราคาสินค้าที่นำมาใช้ในการประกอบพิธีในปีนี้ ยังไม่มีการปรับราคาขึ้นแต่อย่างใด ขณะที่ในส่วนของการจับจ่ายซื้อสินค้าเครื่องไหว้ต่างๆ ที่ใช้ในวันเทศกาลตรุษจีน พบว่ามีประชาชนคนไทยเชื้อสายจีน ออกมาเลือกซื้อสินค้ากันอย่างคึกคัก โดยทางร้านค้าบอกว่าคาดว่าปีนี้การจับจ่ายซื้อสินค้าน่าจะดีขึ้น ในส่วนของราคาสินค้านั้นยังคงราคาเดิม กระดาษที่สินค้าที่ขายดียังคงเป็นกระดาษเงินกระดาษทอง ธูปและเทียน ซึ่งทางร้านค้าก็ได้มีการเตรียมสินค้าในประเภทที่ทันสมัยมาวางจำหน่ายให้กับลูกค้าอย่างเพียงพอ โดยคาดว่าใกล้ถึงช่วงวันตรุษจีนจะมีประชาชนออกมาเลือกซื้อสินค้ากันเป็นจำนวนมาก ทีมข่าวก้าวไกรนิวส์รายงาน